นี่ก็เป็นสิ่งที่ น่าศึกษาสำหรับ ครอบครัว ทุกๆครอบครัวในโลกใบนี้ สมาธิจะเป็นสิ่งที่เชื่อมประสานใจ ให้กับสมาชิกทุกคนภายในครอบครัวเนี่ย แล้วก็จะขจัดความขัดแย้งอะไรต่างๆที่มีอยู่ ภายในครอบครัวนั้นนะให้หมดสิ้นไปได้ ความรู้สึกก็แตกต่างหรือแตกแยกก็จะหมดสิ้นไป สมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่ง เราชาวพุทธเนี่ยปล่อยปละละเลยกันมานานแล้ว ไม่ได้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ทั้งๆที่สิ่งนี้นี่ มีความสำคัญ สำหรับตัวเราทีเดียวโดยเฉพาะเลย เพราะเราเกิดมาบนโลกใบนี้กี่ครั้งก็แล้วแต่ ต้องการแสวงหาความสุขที่แท้จริงของชีวิต แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน จึงแสวงไปตามรสนิยม นึกว่าอยู่ในขวดก็ไปหาขวดนึกว่าอยู่ในบาร์ไปหาบาร์ นึกว่าอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นแต่แล้วก็ไม่เจอ ความสุขในระดับที่จะให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดในชีวิต ไม่มีใครให้กับเราได้ นอกจากเราทำมันขึ้นมาเพราะมันอยู่ในตัวของเรา ไปกับเราทุกหนทุกแห่ง อยู่ในตัวของเราทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ถ้าให้ความสำคัญและสนใจในตรงนี้ไม่มองข้ามไปแต่ว่ามองเข้าไปเนี่ย จะเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ภายในตัวเหมือนหนูน้อยศิลนา